ผู้สาวยุคใหม่ หัวใจ มักยังก่อน ใครอยู่ว่ามักซึ่ง ที่อำเภอภูเรือบ้านให้กาดหัวใจมักอย่างพันมักสีจ้าลูกพระท่านพระโอ้ยไม่ได้เจ้ากระไดเนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกสวัสดีครับ พี่น้องทางปักธงชัยหักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่เนี่ย หักกระปากดากบ่เดาเดมาแบ่งพัน โอ้แม่มาปูสาดปานเบิ่งมาลำเรื่องต่อก่อนดีแท้บ้ามือนี่เนาะ พี่น้องว่าพอสีหนาวที่ไหนบัวห่มผ้ามาบัดนี้ฮ้อนทางมือนี่พี่น้อง ที่ยังกับบ่ฮ้อนถ้าหัวใจเขาดอกพี่น้องหัวใจเรามันร้อนรุ่ม เป็นแต่ได้เนี่ยเขาโบสาดนี่แม่ นึกสิได้ขวา เนี่ยแต่มือแล้วเนาะเออสวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านด้วยครับพี่น้องทางบ้านบ้านบักเขียดเลยน้อง โอ้บ้านตะครบดีจากลา มาหอดบ้านบ้านบ้านเนี่ยเมื่อเนี่ยเห็นดอกบ้านตะครบแล้วที บ้านนี้เราเล่าเราโคราชนี้ ก็พูดโคราชหรอบ้านนี้น่ะ พูดโคราชกับเบิ้งหมอลำเป็นอยู่บ่ อืมนี่บ่หนาคนปักธงใช้เป็นหนังซีดี ผู้งามแท้ ได้ยินแท้แถวบ่ค่ะ ขอบพระคุณนะครับดีใจหลายพี่น้องเป็นเทื่อแรกก็มาดิพี่น้องมาทำการแสดงออกได้เปิดวงวันที่แปดตุลาที่ผ่านมานะครับผมมือนี้ก็ออกประมาณสิบกว่างานแล้วครับพี่น้องเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปีสองมีหลากหลายหลากสไตล์ทุกรูปแบบก็แม่เอ๋ยบริมีแต่แค่พี่บ้านฟินแลนด์ดอกรักดวงมาลามีคนรู้จักบ่ รู้จักบ่ เพิ่นมีชีวิตอยู่อยู่ในเพิ่นเป็นอย่างแม่ เออเพลงเพิ่นโดดหรือสิเพิ่นดังตลอดกาลตำนานตลอดกาล ฟินแห้งโดมแล้วมีแห้งบ่แม่ ผู้ใดจะได้ยาดมผู้บ้านฟินแลนด์เป็นผู้เลือกทั้งขายทั้งเขาที่ยาดมขาย ดมดีดีกว่าดมเสาดมแดงดมตะแคงดมง่าย ด้านหลังเมาเราไปหลังด้านหลังอะไร สอดแจ้งสวยบ่คือเป็นแต่เมาแต่พี่ ข้างล่างข้างเพิ่นขายเราอยู่หอด้วยกันที่บอกมันคือเมากับบังกูไม่เขาแต่บอก ขอบคุณนะครับผม โอเคเออดีก็บ่อยู่ ผู้ใดมาเลี้ยงว่าอยู่หลังที่ข่อยขี่ว่าเต็ม บ่พักหนึ่งบ้านเห็นหมอลำไอ้คอนเสิร์ตเพิ่นการแสดงแน่ ย ผู้ดังเป็นไส้นักไทยอยู่พ้นแก่ดมกินแห้งมาลำอยู่ อืมเอามายืมตัวเนี่ยมามามาเอามายืมเนี่ย แห้งขิงว่าแห้งอย่างนี้อะไรดังก็เป็นไส้นักตอนนี้ ดังก็แห้งปึงอยู่ ขี่ว่ากองเก๊กแห้งอยู่ดังดีขึ้นดีขึ้นอยู่ บ่ว่าเพิ่นดอกพี่น้องมาหากินบ่ว่าเพิ่นดอกเบาหยอกที่ซื้อเด้อ จมไปจมมาเพิ่นปล่อยว่ามาต่ำมันสิยากนะ ขอบคุณนะคะ เอาตังอยู่แม่ก็เอาเด็กขึ้นมาให้เลยที่ ไม่เด็กขึ้นมาไม่ได้เป็นเด็กตังอะไร พี่แห้ง สิมาขายข่อยถึงอะไร เอ้ยมาตะบ้านไหนนี่ บ้านนี้วะ บ้านตะโขดอยู่เนาะแม่ได้แม่ได้ลูกเป็นคน ได้ลูกเป็นคน แม่ได้ลูกเป็นคนแม่นั่น ลูกสี่คน ผัวน่ะจะคนผัวน่ะ ผัวเจ้าซื้อหยัง ผัวเป็นไร สมพ่อเจ้ายังปลดปล่อยน้ำมือนี่เนาะ ถ้าเอาของผัวที่นั่นกี่ โอเคด้วยใจรักและห่วงใยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แม่อย่าจองบางลานะแม่นะ แม่อย่าจองคันแล่นนะแม่ในหัวสัก อย่าจอง โอ้ บอกกูจากความอีกได้อีกเนาะ เฮ้ยจะมันกี่เหล่าอย่างเมาไม่สติ เขาว่าคนเมาไม่สติกินกี่เบื้องแง่เขาว่า นั่นปล่อยวิสาบัน เฮ้ยบอกหยอกได้ไงเด้อหาเครียดเครียดที่กันแล้วเธอกระได FC ข่อยมันคือข่อยหลา ปวงสีหันยา ติดตามข่อยคือข่อยเบิดทุกคนอยู่ในโต๊ะกระได ฝากน้ำเมียมีงานบุญงานกุศลอหย่างกระได ให้ความไปบ้างใจผู้วันที่เล่นสั่งความทุกข์ทรมานโอ้ความสุข ผู้ขึ้นมาก็สั่งความสุขคนขึ้นมาก็สั่งความถูกความทุกข์ บอกปีหน้าปีหลัง อะไรนะ น้องเบสเบสไหนอ่ะ น้องเบสบอกสร้างเพื่อนที่ไหน ขอบคุณได้ใหญ่เด้อ มาเห็นเห็นหลักก็ดีใจแล้วล่ะถ่ายคลิปหลายๆถ่ายไปลงเลี้ยวให้ได้เงินพี่มากสักกระเบือทุกวันนี้เขามาดูคอนเสิร์ตเห็นไหมเขาถ่ายคลิปไปลงเฟซบุ๊กนั่นได้คนละสิบเหรียญยี่สิบเหรียญ ผู้ให้ผู้ติดตามผู้ให้นักร้องมา โอ้ให้แล้วจริง ครับผม เอ้ย ก็เป็นเมาขักซา ก็ต้องหกทุ่มอยู่ คนที่ซอดแกงอยู่เทขอเสียงแน่ เย็บห้างใช้ไฟเลิกตีสาม นี่คือคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกครับผมมีทุกรูปแบบทุกสไตล์มีทุกอย่างก็ตะคอนถึงมาสตริงอินดี้วาไรตี้หมอลำครับพี่น้องกับพ่อมีประสบการณ์ที่ดอกพวกดนตรีเคยมีวงหมอลำมาก่อนกับมีประสบการณ์นิดหน่อย ถอยรุ่นขอบคุณนะครับอาจารย์มาไปกันต่อครับผมกับผลงานเพลงนี้มอบให้กับคนที่กำลังอกหักอยู่ มาหาเงินจะมาหาเห็ดเยอะขึ้นมาเลยขึ้น